Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ห้า ลำดับตัวละครที่เล่นมันเล่นสนุกที่สุดในเกม Genshin Impact นะฮะเพราะแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยมีตัวละครที่มากมายหลากหลายมากๆ และมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันด้วย แต่ละตัวเนี่ยก็มีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันออกไป บางตัวเล่นง่ายมากๆแบบคลิกปุ่มเดียวก็เล่นได้ บางตัวก็มีความซับซ้อนมากขึ้นต้องกดปุ่มนี้ก่อนปุ่มนี้ หรือมี combo บางอย่างที่ต้องกดแบบเฉพาะเจาะจงนะทำให้บางตัวเนี่ยเล่นแป๊บเดียวก็รู้สึกเบื่อละหรือบางตัวเนี่ยเล่นรู้สึกสนุกมากๆเล่นยังไงก็ไม่เบื่อเลยนะครับวันนี้เราก็เลยจะมารวบรวมตัวละครที่เราคิดว่าเล่นสนุกมากที่สุด ห้า ลำดับแรกในเกมตอนนี้มาให้ดูกัน ห้า ตัวนี้ด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่า list นี้เนี่ยเป็นส่วนบุคคลมากๆนะครับ อันนี้คือหมายถึงสำหรับ lakoi นะ แต่ละคนเนี่ยผมมั่นใจว่าคำว่าสนุกเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดูแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ว่าตัวละครไหนที่สำหรับคุณแล้วเนี่ยเล่นสนุกที่สุดอาจจะ ห้า ตัวแรกหรือเล่นสนุกที่สุดเลยอันดับแรกเลยของทุกคนนะในเกม Genshin แบบนี้นะครับก่อนจะไปดูของ lakoi ว่ามีตัวไหนบ้างเนี่ยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เช่นเคยถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับและสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่อง Lakoi Play เอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ลำดับที่ ห้า นั่นก็คือ Ayato นั่นเอง ตัวละคร main ดี พี เอส ธาตุน้ำประจำเมืองอินาซุมะนะครับ หรือเอาไปเล่นเป็น sub ดี พี เอส ก็ได้เช่นกัน ความสนุกของการเล่น Ayato เนี่ย หลักๆก็อยู่ที่สกิลท่านั่นเอง ที่สามารถสร้างร่างปลอมขึ้นมาพร้อมกับฟันดาบแบบรัวๆนะครับ สกิลนี้เนี่ยทีเด็ดคือเราสามารถคลิกค้างได้ และถึง damage จะไม่ได้แรงมาก แต่ความมันความฟินในการเล่นยิ่งเวลาเจอมอนหลายตัวหน่อยเนี่ยโอ้โหใช้ได้นะ เพราะ Ayato เนี่ยมันสับแบบค่อนข้างรัวมันมันมีการบวกความเร็วในการสับด้วยไง มันก็จะแอบเร็วกว่าตัวละครทั่วไปนะแบบจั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 บอะไรเงี้ย คือเสียงนี่ก็คือใช้ได้เลยเอฟเฟกต์เวลามอนติดท่าน้ำเยอะๆเนี่ยโอ้โหเท่มากนะครับ และอย่างคือ Ayato เนี่ยเวลามันเล่นแบบนี้เนี่ยมันสามารถไปกับทีมได้หลากหลายสุดๆเลยทำให้มันไม่ค่อยเบื่อในเรื่องของทีมที่ซ้ำซ้อนกัน อย่างบางทีเนี่ยถ้าเล่นน้องสาวอายากะเนี่ยมันก็เล่นได้อยู่ตีเดียวอะตีฟรีสแต่ Ayato เนี่ยมันไปได้หลากหลายกว่าพอประมาณเลยนะแล้วก็เห็นตัวเลขเยอะมากๆแล้วก็มักจะเห็นตัวเลขหลายท่าด้วยหรือแม้แต่เล่นตี้เป็น mono น้ำท่าน้ำท่าเดียวเลยก็ได้เช่นกันนะครับฟินใช้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาตัวละครที่เล่นแบบไม่ค่อยเบื่อไปได้หลากหลายทีมเนี่ย Ayato เนี่ยก็คือพอได้เลยเป็นลำดับ ห้า เลย แล้วก็ใน patch ล่าสุดนี้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งตัวที่เป็นลำดับ ห้า ร่วมเลยตำแหน่งนี้กันเป๊ะเลย ก็คือพี่นิว neuvillette นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยผมให้แบบแซงนิดนึงด้วยถ้าเกิดคำนวณเรื่องของความเก่งเข้ามานะ จริงๆเนี่ยความฟินให้พอๆกันเพราะ Ayato เวลาฟันดาบจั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 บเนี่ยพี่นิวก็ทำไม่ได้ แต่สิ่งที่พี่นิวทำได้คือยิงเลเซอร์ <laughs> ที่แรงกว่ามากนะใช้คำว่ามากนะพี่นิวนี่คือแบกคอนเทนต์ตัวเองได้เลยนะ Ayato อาจจะแบกไม่ค่อยได้นะแบบต้องพึ่งเพื่อนนิดนึงแต่เล่นกับตี้ Hyperbloom อย่างเงี้ยคือ Ayato เนี่ยคอนเทนต์ทีมเวิร์กเนี่ยมันมันโอเคกว่านะแต่พี่นิวเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบแบกคนเดียวแต่ความสนุกเนี่ยให้แบบพอๆกันเลยกับตัว main ดี พี เอส ธาตุน้ำสองตัวนี้นะครับผมจุดร่วมของสองตัวนี้ก็คือทำเลขสีฟ้าขึ้นเต็มจอได้นั่นเองนะ ทีนี้ไปต่อกันครับที่ลำดับที่สี่ครับก็คืออาราทาคิ Itto นะครับตัวนี้เนี่ยผมชอบพูดในหลายคลิปแล้วว่าเออมันเล่นสนุกจริงๆนะความสนุกของ Itto เนี่ยอยู่ที่การชาร์จโจมตีแบบพิเศษ ซึ่งทำให้ Itto เนี่ยสามารถงัดดาบได้รัวๆนะครับก็คือใช้คู่กับท่าไม้ตายเนี่ยเป็นการงัดกระบองรัวๆเนี่ยบอกเลยเนี่ยทีเด็ดเลยเทคนิคการเล่นของ Itto เนี่ยมีนิดเดียวคือรู้วิธีการเก็บ stack ของการชาร์จโจมตีให้มันงัดกระบองได้หลายๆครั้งนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลา stack หมดเนี่ยมันจะหยุดงัดมันไม่ได้งัดได้ตลอดนะคือต้องอาศัยการตีธรรมดาด้วยนะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สามเงี้ยมันก็จะได้ stack มาปาวัวหนึ่งทีเงี้ยก็ได้ stack มา stack หนึ่งแล้วก็คลิกค้างได้เลยนะครับคลิกค้างไปปุ๊บ Itto ก็จะหวดหวดหวดแล้วพอ stack หมดปุ๊บก็กระบองฟาดพื้นซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะดูซ้ำซ้อนนะแต่ผมบอกเลยนะอันนี้อาจจะส่วนตัวด้วยผมชอบมากนะ <laughs> แล้วก็เล่นกับทีมหินล้วนเล่นกับปู่จงเล่นกับอัลเบโดเนี่ยโอ้โหมันเวลาหวดนี่แบบทั้งเสียงทั้ง damage คือมันแรงด้วยไงประเด็นคือประเด็นคือ Itto เนี่ยมันแรงด้วยนะครับหวดทีเท่าที่เคยเล่นมาก็น่าจะสักแบบ ห้าหกหมื่นเป็นไปได้เลยแล้วยิ่งแบบเคยเล่น Itto บาง ไอ ดี ที่แบบตอนขิง ไอ ดี อะที่มีดาบประจำตัว crit damage สองร้อยกว่าๆโอ้โหหวดอย่างมันโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอเนี่ยที่มันที่สุดคืออันนี้คือ Itto สี่หกมั้งที่มันทำให้ stack มันเก็บง่ายและ stack ไม่ค่อยลดอะโอ้โหมันหวดแบบหวด infinity อะ stack มันจะไม่ค่อยลดนะถ้า Itto กลุ่มดาวกลุ่มดาวหกอะโอ้โหกดค้างมันไปเรื่อยเลยมันหวดไปเรื่อยเลยครับทุกคนมันมากผมชอบมากเลย Itto สี่หกเนี่ย <laughs> แต่ ไอ ดี ผมไม่มีนะเล่น ไอ ดี คนอื่นนั่นแหละถ้าใครที่ชื่นชอบการถอดสมองเล่นแบบเล่นสนุกสนุกอ่ะกดคลิกสองทีก็กดค้างหวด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 อ่ะ Itto ถือว่าเหมาะมากๆข้อเสียของ Itto ก็คือเวลาเล่นทีมหินล้วนเนี่ยมันไปไม่ได้แทบจะเขาเรียกอะไรไปไม่ได้หลาย content อ่ะเจอมอนติดโล่นิดหน่อยก็ไปไม่ได้แล้วแต่ถ้าเป็นแบบทั่วๆไปที่แบบมอนไม่ได้มีโล่มีอะไรเนี่ยโอ้โหเหมาะเหมาะมากถ้าไม่ต้องอาศัยธาตุอะไรเฉพาะเจาะจงอะนะ ไปต่อที่ลำดับที่สามนะครับก็คือ Wanderer นั่นเองนะหลายคนสงสัยตัวนี้มาไงเป็นตัวละคร main ดี พี เอส ธาตุลมนะความสนุกของ Wanderer เนี่ยอยู่ที่เวลากด skill ธาตุใช่ไหมเราสามารถลอยขึ้นบนอากาศได้และโจมตีกลางอากาศได้นะครับถึงโจมตีเนี่ยมันจะอาจจะไม่ได้แรงมากแต่มันเร็วและมันค่อนข้างรัวและที่สำคัญคือมันติดปฏิกิริยากระจายนะ Wanderer เนี่ยเป็นตัวที่เวลาเรากดตีรัวๆเนี่ยศัตรูมันจะติดแบบเหมือนเอฟเฟกต์ธาตุลมอ่ะแล้วก็ผสมกับธาตุอะไรก็ตามที่เราใช้มันก็จะแบบฟูฟูฝ่าฝ่าแบบติดไฟบ้างติดน้ำบ้างติดไฟฟ้าบ้างมันมีเอฟเฟกต์พวกนี้เข้ามานะครับซึ่งเอฟเฟกต์พวกนี้มันก็เอามา buff เราด้วยนะและการที่ลอยอยู่บนอากาศเนี่ยมันช่วยเรามีอิสระในการเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้นะครับแล้วมันก็มี combo เล็กน้อยก็คือเวลามันตีตีแล้วมันได้ buff พิเศษมันมันเวลากด dash ปุ๊บมันก็จะมีเหมือนไอตัวธนูพิเศษมั้งลอยไปกระแทกมอนอีกเพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นแบบมันมันหน่อยก็สามารถตีตีตี dash ตีตี dash เงี้ยแต่ก็เออมันก็มันก็สนุกดีเพลินๆไปแล้วความคุ้มของตัวนี้คือเราสามารถเอาไปวิ่งเล่นบนโลกใช้สำรวจ map ก็ได้ลง Abyss ก็ได้นะมันคือความเก่งมันอยู่ในจุดที่โอเคแล้วก็สำรวจ map ดีด้วยทีมที่เล่นเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายถึงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทีมที่ Wanderer เนี่ยเป็นตัว damage หลักนั่นเองนะฮะถ้าไม่ตายเนี่ยก็เทมาแถม damage ก็แรงสัดใจมากๆอีกด้วยได้คะแนนเรื่อง damage ถ้าไม่ตายแรงด้วยนะเอาจริงถ้าตัวละครบางตัวเนี่ยที่คลิกทำ damage เหมือนกัน damage ถ้าไม่ตายแรงกว่านี้หน่อยเนี่ยก็น่าจะดีมากเลยก็คือโยมิยะนั่นเอง จริงๆโยมิยะเนี่ยสำหรับผมนี่เป็นอันดับนี้รวมได้เลยนะเดี๋ยวเสียดายอย่างเดียวคือโยมิยะนี่กดถ้าไม่ตายไม่มันเลยแบบคือรู้สึกไม่อยากกดอะรู้สึกแค่อยากยิงธรรมดากด E ปุ่มเดียวก็พอแล้วอะไรประมาณนี้แต่ Wanderer เนี่ยเออถ้าไม่ตายก็กดมันแรงแล้วก็ E ก็ดีกดรัวบินได้ด้วยก็เลยได้อันดับสามในคลิปนี้ไปเลยนะครับ อันดับสองในคลิปนี้แล้วผมมั่นใจว่าหลายคนชอบเล่นตัวนี้มากนะก็คือ Childe หรือทัตเกียนั่นเองเป็นตัวละคร main ดี พี เอส ธาตุน้ำอีกตัวหนึ่งเอาจริงเป็นตัวแรกๆของเกมเลยก็ว่าได้นะความพิเศษของ Childe ที่ไม่ซ้ำใครคือเป็นตัวละครที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบอาวุธได้สองรูปแบบคือธนูกับมีดคู่นั่นเองโดยที่เราเลือกเวลาได้ว่าจะเปลี่ยนนานแค่ไหนยิ่งเราเปลี่ยนเป็นมีดนานเท่าไหร่เนี่ย cooldown ก็จะนานเท่านั้นนะครับทำให้ Childe เนี่ยมีรูปแบบการเล่นที่เฉพาะตัวไม่ซ้ำใครคือ damage ที่ตัวของ Childe ทำได้เนี่ยมันก็แรงพอสมควรอยู่แล้วนะโดยเฉพาะถ้าเป็นมอนหมู่หลายตัวเนื่องจากความสามารถ Riptide ของ Childe นั่นเองคือเวลามอนมันติด Riptide เนี่ยเวลาเราโจมตีมันจะกระจาย damage ออกไปโดนตัวข้างๆด้วยทำให้เลข damage ขึ้นรัวแบบเต็มจอเลยนะอันนี้คือฟินมากอารมณ์เหมือน Ayato ที่บอกฉับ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 อะแต่เนี่ยมันมีเงื่อนไขคือต้องมีมอนแบบรวบกันหลายๆหลายๆตัวมันจะแบบน้ำสู้ซ่าเป็นเสียงแบบอาชีอาชาแบบเสียงน้ำกระจายโอ้แรงมากนะครับอันนี้แค่ตีธรรมดานะยังไม่พอถ้าไม้ตายของ Childe เนี่ยแรงมากๆสำหรับคนที่ชอบ set up อะไรที่มันแรงๆเนี่ยแบบแปะไฟก่อนแล้วค่อยฟาดด้วยน้ำติดระเหยขึ้นหลักล้านเนี่ยอันเนี้ย Childe ก็เป็นตัวที่ทำได้เลยนะแค่ซีศูนย์เนี่ยก็สามารถทำขึ้นหลักล้านได้แหละเพราะว่าเวลาทำระเหยด้วยธาตุน้ำเนี่ย damage มันคูณสองไปเลยนะครับทีมของ Childe ก็เป็นทีมที่สนุกด้วยนะก็คือทีมส่วนใหญ่ก็จะเล่นไอ้ national กันนะก็คือ Childe เซียงหลิงเบเนต Kazuha อะไรเงี้ยก็เป็นทีมที่ครบเครื่องที่สุดตอนนี้แหละก็คือตัวละครเนี่ยก็เล่นสนุกเอาไปเล่นร่วมกับทีมเนี่ยก็เล่นสนุกด้วยแต่ไงก็ตามครับ Childe เป็นตัวละครที่มือใหม่อาจจะไม่ค่อยเหมาะเพราะว่ามันต้องมี step ระดับหนึ่งต้องมีการแบบคิด cooldown วนทีมให้ถูก cooldown ของ skill ธาตุต่างๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าสามารถเล่นได้อย่างชำนาญแล้วหรือชอบในการ feeling ในการสลับธนูเป็นแบบเป็นมีดใช่ไหมแล้วก็ฟันจับจับจับแล้วสักพักนึงก็สลับมาชาร์จยิงได้เงี้ย Childe ก็เป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากๆอีกตัวหนึ่งในเกมเลยก็ขอเสียงแฟนคลับ Childe ในคอมเมนต์หน่อยนะใครที่แบบคิดว่า Childe เล่นสนุกเหมือนกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ และมาถึงลำดับที่หนึ่งในคลิปนี้นะครับตัวนี้เนี่ยทั้งสนุกทั้งโหดและได้เอ่ยชื่อไปแล้วในส่วนของเมื่อกี้ด้วยนะก็คือ Kazuha นั่นเองตัวละครสารพัดประโยชน์ที่อัพเล่นกับทีมไหนเนี่ยก็โหดหมดทำหน้าที่ได้เยอะมากๆในตัวเดียวนะครับความสนุกของการเล่น Kazuha เนี่ยหลักๆมาจากความสามารถในการรวบในการกด E ครั้งของ Kazuha นี่แหละคือบอกเลยว่าเป็น skill ที่ไม่มี skill อื่นในเกมนี้ที่ทดแทนความรู้สึกนี้ได้อีกแล้วคือเราเหมือนเราเราได้ชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังลมฮึบใช่ไหมแล้วก็วุบเข้าไปแบบรวบหมดแล้วตัวเราเองก็กระโดดขึ้นด้วยและความเจ๋งคือเนี่ยเฉพาะตัว Kazuha มากคือเวลาเรากด E ค้างลอยขึ้นไปอะรวบมอนเข้ามาแล้วเราสามารถกดคลิกเพื่อทุบพื้นแล้วก็ฟลูทำ damage อีกรอบนึงและกระจายท่าอีกรอบนึงด้วยผมบอกเลยเนี่ยเป็นความฟินที่นั่นแหละหาไม่ได้จากตัวอื่นในเกมนี้เลยนะโอ้โหออกแบบได้ดีมากคิดด้วยกันใช่ไหมออกแบบ skill ดีไหมแบบขึ้นลงแบบเท่ๆอะแล้วแบบเป็นธาตุลมรวบมอนแล้วรวบดีมากด้วยแหมไม่รู้จะอวยยังไงคือเอาจริงนะเวลาเล่น Kazuha สำรวจโลกเนี่ยแค่ขึ้นลงแค่เนี่ยคือมอนก็ตามหมดแล้วไม่ต้องเปลี่ยนตัวอื่นมาทำ damage อะไรเลยนะครับแล้วยิ่งถ้าบางคนชอบรวบมากครับเอาไปเล่นกับ Sacrificial Sword อ่ะกลายเป็นกระโดดได้สองรอบแล้วถ้ามี ซี หนึ่ง เนี่ยคือกระโดดได้สามรอบเลยนะแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง <laughs> แล้วถ้าไม่ตายเนี่ยก็ก็โหดเหมือนกันนะก็เป็นการสร้าง พายุใหญ่ๆที่บางคนหลงทางนะ ซึ่ง <laughs> มันแรงมากๆแล้วมันก็แบบฟู่ฟู่ไปอีก คือมันก็ใช้ง่ายด้วยไง เป็นแบบรอบตัวเองเนี่ยทำให้ Kazuha เนี่ยมีทีมเล่นที่หลากหลายมาก ไปได้กับแทบทุกทีมในเกมครับ เวลากด skill ท่าร่วมมันแล้วตอนนี้ท่าไม้ตายเนี่ย โอ้โหมันเท่และสนุกมากๆ เป็นตัวละครที่ผมแนะนำสุดๆเลยแล้วทุกคนเนี่ยก็แนะนำอยู่แล้วนะครับ มีติดไอดีไว้ไม่เสียหายแน่นอน เพราะคุณจะได้ตัวละครที่เก่งมากๆ และเล่นสนุกในตัวเดียวกันด้วยเลยนะฮะ คือแบบอย่างที่พูดไปมันเก่งมากอยู่แล้ว แล้วเวลาสำรวจอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเหมือนเวลาบินไปที่ไกลก็บินแล้วก็ลอยบินแล้วก็ลอยกด E Kazuha รัวๆเนี่ยก็มันอีกเวลาจะขึ้นเขาขึ้นเลยเนี่ยก็กด E ย่นย่นระยะย่นระยะทางอ่ะบอกเลยมันเพิ่มคุณภาพชีวิตทุกมิติเลย Kazuha เนี่ยก็อวยอย่างยิ่งเลยครับเอาอันดับที่หนึ่งในคลิปนี้ไปเลยนะครับและนี่แหละก็คือ ห้า ลำดับตัวละครที่เล่นมันเล่นสนุกที่สุดในเกม Genshin Impact นั่นเองครับอย่างที่พูดไปเมื่อต้นคลิปเนี่ยก็หลายคนอาจจะเห็นด้วยกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าชอบตัวไหน หรือบางคนเนี่ยอาจจะเห็นต่างกันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ชอบ ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ก็คอมเมนต์ตัวละครที่คุณชอบเล่นมากที่สุดพร้อมเหตุผลว่าทำไมถึงชอบมาพูดคุย discuss กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับและในคลิปหน้าเนี่ยอยากได้ topic ไหนจาก Lakoi Play อีกก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันว่าเออขอเรื่องนี้อะไรแบบเนี้ยก็จะจัดให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้และ Lakoi Play ครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย